แพงมากถ้ากินในห้างอ่ะ130 บาทได้ 10 ชิ้น ถูกมากและอร่อยมาก เขาทำใหม่ตลอดเวลานะ เขาไม่ได้แบบวางแบบโหเยอะแยะมาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจอนั่น Journey นะครับ by แอร์พอร์ตเรียลลิงก์ นะครับ ผู้สนับสนุนใจดีเจ้าใหญ่เจ้าเดิมของเรานั่นเองขอบคุณมากนะครับ พบกับผมคนเดิมครับ บิ๊กธนากรกุลจรัสสมบัติวันนี้ครับ รายการของเรายังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือพาไปกินร้านอาหาร แล้วก็ไปคาเฟ่ต่างๆ อะไรก็ตามแต่ที่อยู่ใกล้กับสถานี แอร์พอร์ตเรียลลิงก์ นะครับใบ้ให้ว่าจะเป็นอาหารที่ทุกคนชอบส่วนใหญ่ชอบ แล้วผมก็ชอบมากกินบ่อยมากที่สำคัญเลยร้านนี้ราคาเป็นมิตรด้วย เอาเป็นว่าเราไปเลยดีกว่า อย่าให้เสียเวลาไป ก็ถึงแล้วนะครับ สถานีที่เรามานี่ก็คือสถานีมักกะสันนั่นเอง นี่ถือว่าเร็วมากเลยนะครับ แค่10 กว่านาทีก็ถึงแล้วไปเราไปดูกันดีกว่าว่าร้านนี้จะเป็นร้านอะไร ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ร้าน Sushi Corner นั่นเอง ไปเราไปดูเมนูกันดีกว่าโอ้เยอะมากๆมีหน้าให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าสังเกตนะ ราคาถูกมากๆ เริ่มต้นแค่ 10 บาทเท่านั้น และจบแค่ 20 เองดูชิ้นใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะครับ โอ้โห อยากกินแล้วอ่ะ เราไปลุยกันเลยดีกว่าไหมไป เงียบ นี่ โหดูไข่ดิ ชิ้นใหญ่มากนะดู15 บาทเท่านั้นเองอ่ะ พามแล้วนี่ครับทั้งหมดที่ผมตักมาอย่าเพิ่งตกใจอันนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียวของทีมงานทุกคนด้วย <laughs> มีให้เลือกเยอะมากแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี้ยเนี่ยดูซาซิมิ ดูคุณผู้ชม 10 ชิ้น 130 บาท ถูกมากแล้วก็สดด้วยนะน่ากินมากดูดิ 10 ชิ้นน่ะ ไหนจะมีพวกนี้อีกชิ้นละ 10 บาท 15 20 เท่านั้นเองโอ้โหกินยังไงไหวเราลุยเลยนะเลยนะ ไม่ โอ้ยใหญ่จัดอะ เยอะขนาดนี้นะ ถ้าไปกินตามห้างตามอะไรเงี้ยโหแบบ300-400แล้วนะจานเนี้ยแพงมากถ้ากินในห้างอ่ะ130 บาทได้ 10 ชิ้น ถูกมากและอร่อยมาก เขาทำใหม่ตลอดเวลานะเขาไม่ได้แบบวางไม่กี่ชิ้น แล้วก็ทำใหม่ทำใหม่ตลอด แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาสั่งแบบสั่งกลับบ้าน เพราะฉะนั้นอ่ะของมันจะแบบไม่ได้เย็นชื่นอ่ะ อร่อยอ่ะในราคาเท่านี้อร่อยมากอร่อยมาก แล้วก็ใกล้สะดวกสามารถ take home ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราเร่งรีบเราอาจจะไม่มีเวลานั่งทานที่ร้านนะครับ ก็สามารถ take home ใส่กล่องได้เขาก็มีบริการใส่กล่องให้ไม่คิดตังค์เอากลับไปทานที่ออฟฟิศหรือว่ากลับไปทานที่บ้านนะครับ สะดวกสบายถูกอร่อยสะอาดด้วยร้าน Sushi Corner ครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตรงแยกอโศกนี้เอง กระนั้นแล้วก็ขอตัวไปทานก่อนแล้วก็ไว้เจอกัน EP หน้าเลยแล้วกันว่ารายการเจอนั่น Journey จะพาคุณผู้ชมไปทานร้านอาหารที่อยู่ใกล้กับสถานี แอร์พอร์ตเรียลลิงก์ ที่ไหนอีกก็รอติดตามชมใน EP หน้าได้เลยนะครับ วันนี้ขอ ไปลุยก่อน บ๊ายบาย หูดูดิ